ค่ะเจริญธรรมสมนึกดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะพบกับเราอีกครั้งแล้วเนาะในในรายการกองทัพธรรม talk นะคะพี่น้องคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า ข่าวสถานการณ์นี่โหต้องอัปเดตกันวันต่อวันเวลาต่อเวลาวินาทีต่อวินาทีนะคะเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องเราคิดว่าเราหมดเรื่องของเอ่อนายกแพทองธารไปแล้วเนาะอย่างที่อาจารย์เคยพูดว่าก็สำเร็จเป็นระยะระยะเนาะแต่ความชั่วมันไม่ได้ตายง่ายๆใช่ไหมคะมาวันนี้เราก็ได้ข่าวอีกนะคะว่าโอ้โห เกิดแทนที่เขาเรียกว่าหมดความชอบธรรมในการที่จะบริหารประเทศแล้วแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นยังมีอยู่เยอะกลายเป็นว่าแทนที่ รัฐมนตรีต่างๆหรือนักการเมืองต่างๆเนี่ยหันกลับมาดูผลประโยชน์ชาติแผ่นดินว่าตอนนี้ต้องการอะไรประชาชนต้องการอะไรชายแดนก็ยังต้องสู้รบกันอยู่เลยเนาะยังต้องบอกเขาเรียกว่ายังหุ้มๆกันอยู่นะคะ ข้าวยากหมากแพงก็ยังมีอยู่แต่วันนี้นักการเมืองทำอะไรคะพี่น้อง มัวแต่แย่งตำแหน่งกันแย่งกันครองอำนาจนะคะในพรรคที่เราเห็นอยู่แล้วเนาะว่ามีพรรคพรรคหนึ่งที่ได้รับการบริหารประเทศเนาะพรรคเพื่อไทยนี่แหละนะคะได้นายกมาสองคนละในขณะเดียวกันเนี่ยผิดจริยธรรมทั้งคู่เลยเห็นไหมคะพี่น้องซึ่งในในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าหมดความชอบธรรมแล้วนะพรรคนี้ควรจะหมดความชอบธรรมในการที่จะ มาเลือกหรือเข้ามาบริหารประเทศแล้วถูกไหมคะเพราะเนื่องจากว่าสองปีที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนเลยสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือพยายามจะดันคาสิโนนะคะหรือพยายามจะผลักดันกลายเป็นว่ารวมสุดท้ายแล้วออกมาคือเป็นไส้ศึกของกัมพูชาด้วยซ้ำมาวันนี้ก็ยังพยายามต้องบอกว่ายังพยายามที่อยากจะมีอำนาจอยู่ในรัฐบาลต่างๆอีกอ่ามาวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังพี่น้องกันว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างในเรื่องนี้นะคะเชิญคุณป้อมก่อนเลยค่ะ
คืนอำนาจให้กับประชาชน ประชาชนเรียกร้องมานานแล้วคุณยังไม่เคยคืนอำนาจเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคุณจะมาบอกว่าคุณคืนแต่เราเห็นในการกระทำของคุณมันบ่งบอกชัดเลยว่าคุณกำลังพูดไปเพื่อความสวยเพื่อจะให้อำนาจแก่ตัวเอง เพื่อไทยก็ทำแบบนั้นไม่ได้ทำเพื่อจะให้คืนอำนาจแก่ประชาชนแม้กระทั่งตอนนี้เหมือนกับปลากำลังอยู่บนบกกำลังจะดิ้นตาย กำลังจะทำทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจแต่เราก็มองเห็นอีกด้วยนะครับพี่เอ็มว่าเอ๊ะผมเห็นมองว่าอ๋อถ้าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาแย่งกับไอ้เรื่องของเป็นนายกเลยว่ายุบสภาทั้งๆที่ก็ยุบสภาก็เหมือนกันใช่ไหมแต่มันมีนัยยะเพราะมีคนบอกเราว่าอ้าวก็ในเมื่อนายกทั้งหมดเนี่ย มันหมดแล้วเราทำไมพวกเรายังทำอยู่อีกยังอยู่อีกผมจะบอกว่ามันไม่ได้แค่คนเดียวครับ ระบอบของความชั่วมันเป็นระบอบเป็นขององค์กรเป็นระบบ
เขาเรียกว่าเชื้อชั่วยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ตะกี้กิจบอกว่าในในตะกี้จะพูดถึงนิดเดียวนะไม่ได้แซวไปเล่นๆว่าที่เขาบอกว่าเห็นในตัวอะไรที่มันเดินอยู่ในสภาผมว่ากิจน้องกิจอาชินแล้วล่ะเพราะอะไรรัฐสภาเขาคานกันเต็มไปหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับรัฐสภาเขาคานกันอยู่เต็มไปอยู่ไม่แปลกอะไรที่เราก็เห็นเหมือนกันแล้วก็เลยบอกพอพอผมเห็นแบบนี้นะผมยังย้ำอยู่เลยว่าตอนเนี้ยผมก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันเป็นระบอบถ้าเราหยุดเนี่ย คนชั่วจะกลับมาอีก เขาจะไม่ยอมเพราะเราไปสังเกตประวัติแล้วทุกอย่างเนี่ยเราเคยเขาเคยเพลี่ยงพล้ำแบบนี้มาแล้ว แล้วปรากฏว่าพอ มีเกิดเหตุรัฐประหารก็แล้วแต่โจมตีสุดท้ายเขาก็ขึ้นมาเป็นนายกได้เหมือนเดิม เพราะนั้นความเป็นระบอบของสุดของเราคือถ้าคนดีเนี่ยมีกำลังนะแล้วก็เอาภาระในส่วนเนี้ย เราก็ใครจะว่าอะไรเราเราไม่เป็นไรเพราะเราถือว่าให้ดูเราเป็นกำลังใจให้เราแล้วกันจะด่าจะติอะไรเราไม่ว่าแต่ขอให้ยืนดูเราทำงานได้ได้ครับไม่เป็นไรผมว่าผมคิดอย่างนั้นนะและอีกอย่างหนึ่งจะฝากพี่น้องว่า พรุ่งนี้เนี่ยจะมีฝ่ายคนที่ให้กำลังใจอีกฝ่ายตรงข้ามนะ ผมก็เลยจะบอกพี่น้องว่า เราไม่ใช่คนขี้แพ้จวนตีเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แพ้ ใช่ไหมครับเพราะเราชนะแล้วคนที่เขาคิดว่าเขาแพ้เขาก็จะพยายามดิ้นรนให้เขารู้สึกจะหยาบคายแต่เราจะทำอย่างคนมีปัญญาเราจะอยู่แบบคนมีปัญญาพรุ่งนี้เนี่ยจะอยู่กันแบบก็คือ ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราอยู่ในขอบเขตของกฎหมายแล้วก็ไม่อยู่ในอารมณ์ที่รุนแรงเพราะนั้นถ้าพี่น้องทำแบบเนี้ยเราชนะอยู่แล้วอย่าเป็นคนที่ทำให้ตัวเองแพ้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำสงบแบบนี้แหละแล้วก็ฟังเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เราไม่มีแกนนำเรามีแต่คนผู้ร่วมอุดมการณ์ร่วมกันแล้วก็ทำเพราะเราถือว่า คนของเรามีปัญญาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมวลชนของเราพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับเราไม่เคยให้ความรุนแรงเลย ใช่ไหมเราก็ชนะเพราะเราไม่ได้รุนแรงใช่ไหมเรายืนยันแบบนั้นเพราะนั้นสิ่งต่างๆแบบเนี้ยผมยังยืนยันว่าพรุ่งนี้เราต้องไปต่อถ้าเราไม่ต่อคนชั่วก็ต่อเอาไหมครับให้คนชั่วเกิดขึ้นมาใหม่เอาไหม ไม่เอาสู้ไม่สู้ สู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปด้วยกันแต่เราไปแบบคนมีปัญญานะครับอ่ะเชิญเลยครับผมให้เป็นประมาณนี้
ค่ะพี่น้องก็เห็นนะคะว่าเขามีวิธีการนะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณป้อมบอกว่าโอ้เขาทำเพื่อชาติคืนอำนาจให้ประชาชนทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศภาษาเหล่านี้นะคะเป็นภาษาสวยๆหรูๆเพื่อให้ตัวเองเกิดความชอบธรรมในการทำชั่ว เพราะว่าอะไรสิ่งที่เขาทำมันปรากฏชัดอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่น้องว่าตัวเขาเองเนี่ยพอเขาบอกว่าเขาจะเลือกอ่าพอถึงเวลามีการหัวกันแล้วถึงเวลาปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไปเลือกอีกอ่ะเขาบอกว่าเขาประกาศยุบสภาเห็นไหมคะแปลว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยที่เขาทำเพื่อประชาชน เห็นไหมคะแม้กระทั่งพรรคสีส้มก็ตามบอกว่าจะต้องมีสามข้อนะอ่าจะต้องยุบภายในสี่เดือนจะต้องแก้รัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็จะต้องอะไรอีกข้อหนึ่ง เออ
มีมีทั้งหมดสี่ด้วยนะก็คือว่าไม่ให้ภูมิใจไทยเนี่ยไป
สี่ใช่ไหม เลือกเสียงข้างมากอ่าอันนี้เห็นไหมคะ
เอาเพื่อเสียงข้างมากด้วยตอนนั้นไปแล้วเขาก็จะยืนยันว่าเขาไม่เอาตำแหน่งและไม่เป็นรัฐบาล
ทั้ง เอ่อ ทั้งทั้งที่คุณออกมาเพื่อที่จะสมัครเป็นสสในการบริหารประเทศชาติเวลาคุณขายเสียงคุณบอกว่าอะไรนะหาเสียงสิบเอ็ดล้านเสียงคุณอ้างแต่สิบเอ็ดล้านเสียงสิบสี่ล้านเสียงแต่ถึงเวลาคุณได้คุณมีโอกาสที่เข้ามาบริหารประเทศแต่คุณกลับบอกว่าฉันขออยู่เฉยๆก่อนฉันขอเป็นฝ่ายค้านสองปีคุณยังค้านไม่พออีกแล้วฮะเรายังไม่เคยเห็นผลงานในขณะที่คุณเป็นฝ่ายค้านในสองปีที่ผ่านมาเลยเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นชัดวันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะพี่น้องว่าเรามาดูตัวละครแต่ละตัวเนาะในพรรคแต่ละพรรคเนี่ยว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีมันก็ทำให้เราเห็นชัดในข้อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแล้วเขาพยายามที่จะยุบสภาเพื่อที่ต้องการจะครองอำนาจต่อสิ่งที่พี่น้องประชาชนในวันนี้สังคมที่เขาเห็นนะคะเห็นไหมคะว่ามีจุดไหนบ้างไหมคะที่ว่าอ๋อมาช่วยเรื่องของมันหน่อยสิมันกำลังราคาตกหรือว่ามาช่วยในเรื่องของ เอ่อชายแดนไทยกัมพูชาสิไม่มีใครพูดเลยวันนี้มีแต่การแข่งแย่งชิงดีที่จะเอาอำนาจเพื่อมาอยู่ที่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามพี่น้องประชาชนก็ไปต่อแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมเสริมอีกนิดนึงนะก่อนจะไปมาพี่น้องไปตะกี้ยังพูดอันนี้ไปก็คือว่า
ค่ะ
มันมีนัยยะอย่างหนึ่งครับว่าที่ผมมองเห็นตามชาวบ้านเลย ว่าเอ๊ะทำไมเขายุบสภาเขาต้องต้องแย่งกันด้วยนะก็คืออำนาจหมดนะ แต่มันมีช่วงรักษาการ ช่วงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยกลับว่าถ้าเขาได้ ยุบสภาก็สรุปแล้วอำนาจก็ยังอยู่กับรักษาการของเพื่อไทยใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าภูมิใจไทยเนี่ยเป็นนายก แล้วยุบสภา อำนาจก็ยังอยู่รักษาการของภูมิใจไทยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของเราเนี่ยที่เราตามมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเราเห็นเลยว่าลักษณะกว่าจะเลือกตั้ง กว่าที่จะจบการเลือกตั้งกว่าจะสวายสัตย์ปฏิญาณประกาศนี่โหนี่ระยะอย่างขนาดเนี้ยเขาสามารถที่จะซ่อนอะไรใต้พรมจัดระเบียบของให้แก่ประโยชน์ส่วนตนไว้เพื่อจะมาเขาเรียกว่ามาเลือกตั้งใหม่นะผมว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมท้อไม่ได้นะแล้วเราประมาทไม่ได้เพราะว่าเรามาเลือกเลยว่าระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันจะเป็นยังไงใครจะดีกว่ากันนะเราก็ไม่ว่าใครดีต่อกันเนาะเพราะเรายืนยันประกาศไปแล้วว่าเพราะนั้นใครที่นอกจากเพื่อไทยแล้วเป็นภูมิใจไทยก็ต้องมาฟังเงื่อนไขของเราเหมือนกันเพราะเราจะเอาเงื่อนไขของเราเป็นหลักถ้าเขาทำชั่วเราก็ไล่เราก็คิดอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
พี่เอ็มจะเสริมหน่อยก็เชิญครับ
ค่ะในมุมมองนี้อารวมเห็นยังไงบ้างว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำไมถึงหมดความชอบธรรมที่จะไปต่อ
ครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ในความคิดของของผมเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ย ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นพรรคการเมืองของประเทศไทยแล้วแหละ เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยหาเสียง นะแล้วก็รับปากรับคำว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยใช่ไหม สินค้าต่างๆจะลดลงค่าน้ำค่าไฟจะลดลงใช่ไหม เออพี่น้องจะอยู่ดีกินดีใช่ไหมทุกอย่างรับปากรับคำหมด นะเสร็จแล้วพอมาเป็นรัฐบาลปั๊บเนี่ยสิ่งที่เขาให้สัญญากับประชาชนไว้เนี่ย เขาทำไม่ได้สักอย่าง นี่ความโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนนะครับที่พรรคเพื่อไทยทำไว้ นะเสร็จแล้วมันตรงกับคำสอนที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าใครก็ตามที่โกหกเนี่ย ไม่มีใครเลยนะที่ทำบาปไม่ได้ไม่มีใครที่จะทำบาปทุกอย่างไม่ได้เพราะจะทำบาปได้ทุกอย่าง งั้นบทพิสูจน์ตรงนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีความชอบไม่มีความชอบธรรมในการที่จะบริหารรัฐบาลต่อไปจะเป็นรัฐบาลต่อไปบริหารประเทศต่อไปเพราะว่าเขาโกหกประชาชน นะเขาโกหกประชาชนเขาหลอกลวงประชาชน นะครับดังนั้นพวกเราก็ ต้องเอาให้ถึงที่สุดอย่าให้ พรรคเพื่อไทย ปกครองประเทศต่อไปได้นะครับนะ เพราะอะไรเพราะว่า ยิ่งอยู่ไปนานเท่าไหร่ มันยิ่งจะเกิดความเสียหายกับประเทศไทยมากเท่านั้น นะครับนะ พรุ่งนี้เราก็ต้องไป นะครับและยินข่าวว่าเขาก็เขาก็อยากจะเป็นรัฐบาลอีกเนาะทั้งทั้งที่มันน่าจะหมด หมดความชอบธรรมไปตั้งนานใช่ไหมขนาดไปเสนอขอยุบสภาก็ยุบไม่ได้นะแล้วว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็สุดท้ายก็จะเสนอ คนของพรรคเพื่อไทยไปแข่งกับ กับภูมิภูมิภูมิใจไทยเนาะเออก็แสดงว่า เขาก็ยังแต่ละแต่แต่ไปเรื่อยไงใช่ไหมแทนที่จะยอมรับความจริงนะว่าเออที่จริงแล้วนะมันจะหมดความชอบธรรมไปแล้วให้โอกาสคุณตั้งสองปีแล้วใช่ไหมแล้วสุดท้ายคุณก็โกหกประชาชนมาตลอดตลอดตลอดเลย แล้วที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ สิ่งที่คุณทำปัจจุบันที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายที่คุณให้สัญญากับประชาชนไว้ คุณเอามาสอดไส้เข้ามา ใช่ไหมล่ะอ่ามันเป็นจะเป็นคาสิโนใช่ไหมเออหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมที่ก็พรรคเพื่อไทยเอามาสอดแทรกเนี่ย ทำไมคุณไม่บอกแต่แรกแหละว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลผมจะเอาคาสิโนเข้ามาคุณไม่บอกแต่แรก คุณโกหกประชาชนคุณตอแหลประชาชนคุณหลอกลวงประชาชนแล้วจะให้คนผู้นำอย่างนี้มาเป็นผู้นำของเราต่อไปเหรอพี่น้อง ไม่เอาใช่ไหมเออใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องไปช่วยกันพวกนี้เนาะอย่าให้เพื่อไทย ถลำเข้ามาอีกจนได้นะครับนะประมาณนี้ครับ
ค่ะ เขาบอกว่ามีนัยยะนะคะพี่น้องมีข้อมูลมาบอกว่าทำไมเขาถึงจะต้องหวงอำนาจกอดอำนาจไว้เขาบอกว่ามันมีผลในวันที่เก้า พี่น้องรู้ใช่ไหมคะวันที่เก้าเป็นวันอะไร ใช่ไหมคะพี่น้องเห็นไหมคะทำไมเขาคิดว่าถ้าเขายังได้อยู่ในตำแหน่งในอำนาจนั้นเขากอดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นรักษาการอะไรก็ตามเขาสามารถที่จะโยกย้ายได้ไงเห็นไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพยายามนะก่อนที่นางสาวแพทองธารเนี่ยจะถูกศาลตัดสินเนี่ยคือเขาจะมีการโยกย้ายในเรื่องของกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าพี่น้องติดตามข่าวเนาะปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเออมันได้มีการเลื่อนและในขณะเดียวกันมีการเรียกมาคุยด้วยนะเห็นไหมคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเขาไม่ได้นึกถึงพี่น้องประชาชนเขาต้องการเปลี่ยนหรือโยกย้ายเพื่อที่จะให้ ซึ่งอำนาจนั้นมา เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจะต้องไปเพราะมันเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันเพราะถ้าเกิดว่าพรรคนี้ได้เข้ามาบริหารประเทศอีกรับรองเลยนะคะทั้งยวงยังกลับมาแน่นอนในมุมมองนี้พี่จิ๋วเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะพี่น้องคะ เราจะยอมไหมคะที่จะปล่อยให้รัฐบาลเนี่ยกับฝ่ายค้านเนี่ยมาแย่งกันยุบสภาฝุ่นตลบขนาดนี้ยอมไหมคะยอมไม่ได้อย่างที่พี่น้องทุกท่านพูดหรือกล่าวมาเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ได้คิดถึงประชาชนเลยแล้วถ้าเราย้อนไปดูนะคะประวัติศาสตร์ของการยุบสภาเนี่ยทราบไหมคะว่ามีมากี่ครั้งแล้ว สิบสี่ครั้งนะครั้งนี้ในปีหกแปดเนี่ยที่จะเกิดการยุบสภาเป็นครั้งที่สิบห้า แล้วแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้องมีการที่ว่าบ้านเมืองผิดปกติแล้วต้องมีการรัฐประหารแต่ครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะเราต้องจับตาระวังเฝ้าระวังตลอดใช่ไหมคะ อ่าฉะนั้นเราจะมาดูสิคะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเท่าที่ผ่านมาสองปีทำงานไหมคะ ไม่เลยแล้วฝ่ายค้านที่อย่างที่ พรรคประชาชนเนี่ยเขา ถึงแม้ครั้งนี้เขามีโอกาสที่จะขึ้นมามามาเป็นรัฐบาลนะก็เสี่ยงมากที่สุดเลยใช่ไหมคะแต่ก็ยังไม่กล้ามาทำเอ๊ะอย่างนี้ปอดปอดนะปอดแหกหรือไงเพราะว่าถ้าเกิดมาทำงานแล้วก็จะเจอชนะปักหลังเพราะว่าเท่าที่มีอยู่ก็มีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสี่สี่นะคะคุณมีชนะปักหลังเต็มไปหมดเลยขนาดนี้ยังไม่มาทำงานนะแต่ถ้าทำงานแล้วจะเป็นยังไงอะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเขายื่นข้อเสนอมาว่าโอ้ดูเหมือนเป็นคนดีจังเลยจะไม่เอ่อไม่เป็นฝ่ายรัฐบาล
ปะ มีมีคนก็บอกว่า
อืม
ทำเหมือนทำให้ดูเท่ๆ
ใช่ เท่นมากเลย แล้วก็แบบยื่นหนึ่งคนแบบเหมือนกับโอ้โห อย่างที่ท่านจันบอกว่าเหมือนเขาก็ไม่รู้กาละนะ ก็แค่คนเดียวเท่านั้นเนี่ยชูโรงแต่ว่าเสร็จแล้วก็ต้องโดนไปหมดทั้งยวง อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ซึ่งเราก็ได้ดูนะคะว่าเขาฝุ่นตลบมากเลยใช่ไหมเอ็ม เพราะว่าช่วงนี้เราต้องก็เลยต้องมาจับตาดูอะว่าพอฝุ่นหายตลบแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่เขาเรียกว่าเบียดหน้าข่าวเลยนะไทยกัมพูชาหายกับเลยเจอสองสามวันนี้เลยโดนเบียดด้วย
<laughs> ค่ะ
การวิ่งเต้นนี่แหละค่ะเห็นไหมคะพี่น้องข่าวกัมพูชงกัมพูชาหายกิ๊บเลย่นะเห็นหนองจานตอนนี้ก็เริ่มออกประกาศแล้วนะหลังจาก
ใช
ข่าวดีไหมพี่น้องหลังจากที่นายกพ้นตำแหน่งปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผู้ว่าสระแก้วนี่ออกมาประกาศเลยนะว่า
ค่ะ
จะเอาที่คืนแล้ว
อ่า
เพราะเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าได้ผู้นำที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็สั่งการไปทางข้าราชการได้ข้าราชการก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่ากลัวบางทีเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่พอหลังจากตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ยฟ้าก็เปลี่ยนสีถึงจะแวบหนึ่งก็ตาม
เหมือน ใช
ใช่ไหม่คะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังได้รัฐบาลชุดนี้กลับมานะพี่น้อง มันก็กลับเป็นรูปรอยเดิม
ค่ะ
กลายเป็นว่าทหารก็ถูกโดดเดี่ยวประชาชนก็ถูกโดดเดี่ยวและดีไม่ดีอาจจะหนักกว่าเก่าอีกด้วย
ใช่
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าตอนนั้นนะเราไม่เคยรู้เลยนะว่าที่ด้านแม่ทัพบุญสินเนี่ย ไปได้ชิงมาสิบเอ็ดจุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าสมัยก่อนตอนนั้นไอตอนคราวที่แล้วเนี่ย มันโดนยึดไปที่เขมรไปหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราเพิ่งมาได้คืนเองใช่ไหม
ใช
ถ้าเราไม่เจ่อเหตุการณ์แบบนี้นะไม่เจอคลิปเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่า ระบบการเมืองของเราที่สนิทเนี่ยแล้วเขาทำลายเราประเทศชาติเราด้วยการผ่อนปลนแบบนี้ให้เกิดความเสียหายไหมครับแล้วเรามาชิงมาขนาดภูมะเขือนะผมยังเห็นเลยเอ้ยเอาคนในเมื่อเป็นของไทยแล้วทำไมเรารู้สึกต้องภูมิใจด้วยนะพอมารู้อีกทีโอ้โหเราโดนนักการเมืองเนี่ย แล้วก็โกงกินกันแล้วก็สนิทกันประมาณสามสิบกว่าปีนะเขาสั่งสมแบบนี้มาด้วยเหตุผลแบบเนี้ยเราจะรู้เรื่อยๆว่าการเมืองที่มีผลประโยชน์เพื่อพวกพ้องเนี่ยแล้วโกงกินกันแบบเนี้ยเขาทำกันแบบนี้เพราะเพราะนั้นเนี่ยอำนาจแต่ละอย่างที่เขาลงทำเนี่ยมันมีผลประโยชน์เพื่อตัวเองทั้งนั้นเพราะนั้นเราเห็นไหมครับว่าประชาชนจะเป็นอะไรไม่รู้เขาเงียบ
ใช่
ประเทศชาติจะเสียหายอะไรเขาก็เงียบแต่เขารู้ว่าผลประโยชน์ต้องได้เขานะเขาว่าดูถูกประชาชนมากนะผมว่านักการเมืองสมัยนี้แต่เขาลืมไปแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
เขารู้แล้วว่าพวกเราเนี่ยต่อสู้ได้เรารู้แล้วเรามีปัญญาเรารู้ว่าการขับเคลื่อนของเราเนี่ยก็ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้มาเนี่ยเราจะไม่ปล่อยเขาทำแบบนั้นตลอดเวลาแล้วเราต้องออกมาออกเสียงมาคอยตรวจสอบถ้าคนดีหรือคนเสียสละท้อแท้เราจะเป็นเหมือนเดิมเขาจะกลบเกลื่อนแล้วก็ปกปิดแล้วก็ทำเปิดเคยที่เราเคยไปแบบนั้นแหละ
่ ค่ะ
อยากได้แบบเดิมไหมคะพี่น้องคะ
ไม่เอาแล้ว
อ่าใครอยากได้แบบเดิมยกมือหน่อยค่ะ
เออ
<laughs> ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีเลยเนาะ
ใช่ เราไม่อยากให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่อยาก
ค่ะและในมุมมองนี้อารมณ์เห็นยังไงบ้าง
เออเราไม่รู้มาก่อนเลยนะเราเสียดินแดนให้กับไอ้กัมพูชาเนาะ
อ่าสิบเอ็ดจุดเป็นอย่างนั้นเลย
เออแต่พอมารู้ตอนหลังนี่โอ้เสียไปตั้งสิบเอ็ดจุดเลยนะ
ใช่
โอ้แล้วรัฐบาลอยู่ยังไงอยู่ยังไง
มามารู้ตอนที่บอก
เออ
อังเคิลอยากได้อะไรบอกหลานนี่แหละค่ะเลยรู้ความเลยแตกหมดเลย
เออ เออ ไม่รู้ก่อนเลยนะว่าเราเสียดินแดนให้กับเขมรนะทั้งที่เขมรเนี่ย
ค่ะ
ด้อยกว่าเราทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแสนยานุภาพของกองทัพอะไรเนี่ยสู้เราไม่ได้เลยนะและทำไมให้คนอ่อนแอมา
ค่ะ ค่ะ
บุกรุกเอาดินแดนของเราได้เออเนาะแล้วมันอยู่ในยุค
ก็มีไส้ศึก
มันอยู่ในยุคสมัยของ
มีไส้ศึก
รัฐบาลไหนเนี่ย เออไม่ใช่เพื่อไทยเหรอ
โอ้มากันนานเลยค่ะเขาบอกว่าเอ่อตอนที่เขาถอนรั้วนะเมื่อก่อนจริงๆพี่น้องรู้ไหมคะว่าเราก็มีรั้วนะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยแต่คนยุคไหนรู้ไหมคะพี่น้องว่าเขาถอนรั้วเราออก
เออ เออ
ยุคค่ะ
อ่ายิ่งลักษณ์เนี่ยยิ่งลักษณ์นะคะ
แสดงว่าเพื่อแสดงว่ารัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ย ความลับต่างๆเนี่ยปิดไม่ให้ประชาชนรู้หมดเลยนะไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเสียหายเนี่ยไม่ให้ประชาชนรู้เลยนะ เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากเลย
ใช่เลวร้ายก็ดูสิครับว่า
เออ หลอกลวงเลวร้าย
ชินวัตรเนี่ย เราระบอบแล้วกันนะ ระบอบเนี่ย เป็นนายกได้ถึงประมาณหกคนนะลองนับกันดูนะ มีทั้งอุ๊งอิ๊งนะนางสาวแพทองธารเออไม่ใช่ยิ่งลักษณ์เนาะแล้วใครมีทักษิณด้วยเนาะมีสมัครด้วยมีสมชายวงศ์สวัสดิ์ด้วยแล้วมีใครอีกนะ มีเศรษฐาอีกเห็นไหมครับ
แพทองธาร
หกคน สามารถทั้งระบอบเลยนะโอ้โห แล้วถามว่าจริงๆแล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างไหมครับไม่มีเลยเรามีแต่เสีย แล้วผมก็ไม่เคยเห็นคนโกงชาติแล้วพวกเราจะเจริญได้นะ
ประทับใจที่
อืม
จตุพรขึ้นปราศัยที่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะ จตุพรบอกว่า ประเทศไทยเป็นหนี้อะไรกับทักษิณเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ นะ เป็นหนี้อะไรทักษิณเนี่ยต้องมาโอ้โหต้องมาให้ ทักษิณมีรัฐมีนายกมีตั้งหกคนเนี่ยประเทศไทยเป็นหนี้อะไรนักหนาเนี่ยเป็นหนี้ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยโอ้โหประทับใจมากเลยคำพูดนี้นะโอ้จริงๆแล้วเป็นหนี้เมื่อไหร่เนี่ยเป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นหนี้ตรงที่ว่าเรา ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเชื่อคนชั่วไงแล้วพอเขาให้เงินเล็กๆน้อยๆเราเราไปรับไงไม่ใช่เพราะเห็นไหมคะพี่น้องบางทีเนี่ยประชาชนอันนี้คือกรรมวิบากที่ร่วมกันนะ
ใช่ใช่เป็นหนี้
ถ้าประชาชนยังไปรับเงินกับนักการเมืองอยู่เราก็ยังได้วนเวียนกลับมาอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะเขามาให้เงินเรารับไหมคะ
ไม่รับ
ไม่รับนะคะพี่น้อง
เลือกตั้ง
อย่ารับ
เลือกตั้งสมัยนี้นะครับเราต้องเตรียมความพร้อมนะ ดูดีๆว่าคนไหนที่เคยทำกับประเทศชาติอย่างไรให้จำไว้ในใจ แล้วก็รู้ว่าให้มีข้อมูลมากพอนะแล้วก็ดูคนไหนที่เสียสละเรามีปัญญามากพอแล้วส่วนใครจะเป็นมามากเท่าไหร่เนี่ยเราท้อไม่ได้เพราะคนมีความรู้หรือว่าคนที่จะสละหรือเสียสละและให้ข้อมูลจากคนที่ไม่รู้เนี่ยพวกเราต้องภาคเพียรทำนะถ้าพวกเราไม่ภาคเพียรให้ข้อมูลนะเขาจะโดนหลอกเพราะอะไรคนที่มีปัญญาหรือว่าคนที่จะโดนครอบงำด้วยความชอบชังเนี่ยพวกเขาจะมีเยอะมากพวกนี้ต้องระวังเพราะนั้นผมจะบอกว่าดีแล้วล่ะครับว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าขนาดพวกเราสู้กันขนาดเนี้ยเขายังเชื้อชั่วไม่ยอมตายเลยใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเรายิ่งเงียบเขาจะหนักกว่านี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเห็นความโหดร้ายของเขาแล้วแล้วเป็นระบอบด้วยถ้าเรายิ่งไม่ออกมานะเรายิ่งแย่กว่าเดิมและสำคัญที่สุดนะ เขาจะไม่ได้ทำแค่นี้ เพราะ เป้าหมายของเขาคือยังไม่ได้สมใจเขาทั้งหมดหรอกนะเพราะนั้นความเป็นกิเลสคนนะเวลาเขาอยากได้อะไรแล้วไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องทำชั่วได้ทุกเรื่องทำเลวได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับท่าแท้ใช่ไหมเปิดโปงมาแต่ละเรื่องมาเนี่ยเขาไม่ได้ติดคุกเพื่อชาติเลยนะเขาโกงไปเพราะทำลายชาตินะใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเราเห็นชัดแล้วนะผลมันออกมามันหนีไม่พ้นนะว่าแม้กระทั่งติดคุกแม้แต่วันเดียวก็ยังไม่ติดเลยใช่ไหม นี่เขาทำเพื่อชาติหรือเขาทำลายชาติ
ลายชาติ
ทำลายชาติเนี่ยเราเห็นอย่างนี้เรารู้สึก เรารู้แล้วระบอบนี้ต้องไม่ได้แล้วเพราะสังเกตไหมครับว่าเวลาจะเสียอำนาจทีไรนะจะดิ้นพล่านทุกทีเลยเพราะอะไรเขาทำชั่วจนเคยชินจนเป็นนิสัยแล้ว
เขาเรียกว่ามันอยู่ในกมลสันดาน
อืม ใช่
นะคะก็เห็นมีนักการเมืองหลายๆคนนะมีต้องบอกว่ามีตรรกะประหลาดประหลาดมานะคะช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีนักวิชาการหรือนักกฎหมายอิสระท่านหนึ่งเนาะเขาบอกว่า
นั้นต้องมาเจอกันที่ชมัยมรุเชฐ
อ่าเดี๋ยวเราจะมารถมารับแปดโมงจากที่นี่เคลื่อนออก
ใช่ อ่าค่ะ
มารับที่นี่ครับ
มีใครจะไปบ้างคะพี่น้องคะ โอ้ไปกันหมดเลยเนาะเห็นไหมคะนี่แหละค่ะนักรบที่แท้จริงเนาะเพราะฉะนั้นอยากบอกเลยนะคะว่าสงครามยังไม่สงบนะคะอย่าเพิ่งนับศพทหารตอนนี้เรามีนักรบที่กล้าหาญอยู่นะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยบางทีบางคนที่เขาจะออกมาสร้างวาทกรรมใหม่ๆที่บอกว่าเอ้าก็นายกออกไปแล้วนี่จะออกมาทำไมอีกจะมา
โอ้ทั้งหมดเลย
ใช่
สร้างความวุ่นวายทำไมอีกจะบอกเลยนะคะพวกเราออกมาไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายใช่ไหมคะพี่น้อง
ค่ะ
เราออกมาสร้างความสงบและสันติ
ค่ะ
เพื่อให้ประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกมาช่วยกันส่งเสริมคนดีแล้วก็ต่อต้านคนไม่ดี
ค่ะ คนชู
เราออกมาเพราะนักการเมืองวุ่นวาย
ใช่ไหมคะ
เราเนี่ยเห็นความวุ่นวายของนักการเมืองเราถึงต้องออกมา
ไปรวมพลังเพื่อต้านไม่ให้เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอีกด้วย
ค่ะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งในที่เราจะออกสิทธิ์ออกเสียงในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยเราไปใช้เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันคนละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเป็นประชาธิปไตยทางตรงนะคะพี่น้องคะพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะพวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอบคุณครับเจริญธรรมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ไปแบบปัญญาชนนะครับพี่น้อง